สวัสดีค่ะวันนี้เรือแมทแฟมิลี่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องผลิตขนาด10ลิตรยี่ห้อดีวิบิรุ่น1025 KS ค่ะซึ่งเครื่องผลิตยี่ห้อนี้นะคะผลิตจากอเมริกาโดยความพิเศษของเขานะคะจะเป็นเครื่องแรงดันสูงสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ได้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนแคนูล่าออกซิเจนแมทริดแบ็กหรือใช้งานร่วมกับกระปุกปรอ์เซนที่ใช้ร่วมงานกับผู้ป่วยเจาะคอค่ะอย่างสุดท้ายนะคะคือสามารถพ่นยาด้วยออกซิเจนแรงดันสูงได้นั่นเองค่ะ สำหรับการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะจะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้อย่างแรกนะคะก็คือกระปุกน้ำให้ความชืน้นอย่างที่2นะคะคือออกซิเจนเสียบจมูกหรือว่าออกซิเจนแคนูล่านั่นเองค่ะอีกแบบหนึ่งนะคะจะเรียกว่าออกซิเจนแมทวิทแบ็กค่ะซึ่งจะมีอุปกรณ์ใช้งานก็คือเป็นสายออกซิเจนนะคะแล้วก็จะมีข้อต่อตรงหรือว่าเรียกว่าคิสต์มาทีค่ะ สำหรับการใช้งานกระปุกน้ำให้ความชื้นนะคะให้เราทำการเติมน้ำเซอร์รอยวอเตอร์เข้าไปในกระปุกน้ำค่ะให้อยู่ระหว่างเฟสแม็กซิมั่มกับมินิมั่มนะคะจากนั้นเนี่ยนำกระปุกน้ำต่อเข้ากับตัวเครื่องค่ะแบบนี้นะคะส่วนอีกปลายด้านหนึ่งนะคะให้ทำการต่อเข้ากับสายออกซิเจนแคนูล่าค่ะจากนั้นให้ทำการใส่ o ออกซิเจนแคนูล่าให้กับผู้ป่วยนะคะต่อไปทำการเปิดเครื่องค่ะ เมื่อเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะให้ทําการหมุนโฟมิเตอร์นะคะให้ให้สังเกตลูกลอยว่าให้อยู่ในดับตามที่แพทย์แนะนําค่ะค่ะสำหรับการต่ออุปกรณ์แมสติดแบกนะคะจะประกอบไปด้วยตัวข้อต่อตรงนะคะหรือว่าคิสมัสทีเนี่ยให้เราก่อต่อเข้ากับตัวเครื่องก่อนค่ะพยายามดูไม่ให้เปลี่ยนเกียวนะคะแล้วก็ให้ข้อต่อเนี่ยแน่นหนาเมื่อต่อเสร็จแล้วนะคะให้ทําการต่อสายออกซิเจทิวหรือว่า สายออกซิเจนนะคะเท่ากับตัวข้อต่อแบบนี้อีกส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะให้ต่อเข้ากับข้อต่อที่ตรงแมสฟิทแบ็กจากนั้นทําการเปิดเครื่องค่ะแล้วก็ให้ทําการปรับอัตราการไหลนะคะโดยอัตราการไหลที่แนะนำเนี่ยควรอยู่ที่6ลิตรต่อนอาทีขึ้นไปนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะให้สังเกตค่ะว่าบริเวณถุงของออกซิเจนเนี่ยมันจะทําการพองตัวขึ้นค่ะเมื่อทําการพองตัวขึ้นจนเต็มที่แล้วเนี่ยให้ทําการสวมให้กับผู้ป่วยค่ะาการใช้งานสําหรับผู้ป่วยที่เจาะคอน,นะคะจะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้อย่างแรกนะคะคือออกซิเจนซิวข้อต่อตรงค่ะอย่างที่2นะคะคือกระปุกน้ําให้ความชื้นแบบปรับเปอร์เซ็นต์ค่ะอันที่3ก็คือสายคอโลเกตรหรือว่าสายท่องวงช้างค่ะ อันสุดท้ายก็คือจะเป็นคอร่าแมสหรือว่าแมสสาหรับผู้ป่วยจากคอค่ะอย่างแรกนะคะให้เราทำการเติมนะ้ำสเตอร์ไลน์วอเตอร์ลงในกระปุกน้ำปัเปอร์เซนค่ะให้อยู่ที่เส้นแม็กซ์หรือว่ามินิมัมนะคะจากนั้นเนี่ยให้ทำการต่อสายออกซิเจนทิวเข้ากับตัวเครื่องที่เป็นข้อต่อแบบนี้นะคะส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยต่อเข้ากับตัวกระปุกน้ําด้านบนที่เป็นข้อต่อสีเทาค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของกระปุกน้ำนะคะที่เป็นข้อต่อตัวใหญ่เนี่ยให้ต่อเข้ากับตัวคอ l เ o ตหรือว่าท่องวงช้างแบบนี้นะคะส่วนอีกด้านหนึ่งของข้อค o l l o g หรือว่าท่องวงช้างเนี่ยให้ทําการต่อเข้ากับตัวแมสแบบนี้จากนั้นนาแมสเนี่ยไปสวมให้กับผู้ป่วยค่ะแล้วทําการเปิดเครื่องนะคะค่ะเมื่อเปิดเครื่องแล้วเนี่ยให้ทําการหมุนโรมิเตอร์นะคะทวนเข็มนาฬิกา เพื่อทำการปรับลูกลอยค่ะให้อยู่ในอัตราการไหลาตามที่แพทย์แนะนํานั่นเองค่ะค่ะส่วนของปุ่มควบคุมการทํางานเครื่องจะประกอบไปด้วยปุ่มแรกนะคะคือปุ่มเปิดปิดเครื่องอันนี้2ก็คือปุ่มรีเซ็ตใช้ในกรณีที่ไฟตกหรือไฟกระชากเครื่องจะทําการป้องกันเครื่องไม่ให้เกิดความเสียหายค่ะอันนี้3นะคะคือปุ่มโฟเลตหรือวโฟมิเตอร์เนี่ยใช้ในการปรับอัตราการไหลของ อากาศให้ไปถูกผู้ป่วยค่ะโดยสังเกตที่ลูกลอยเมื่อลูกลอยเนี่ยไปอยู่ที่เลขไหนก็คือแสดงว่าเลขนั้นเนี่ยคืออัตราการไหลนะคะที่ให้แก่ผู้ป่วยให้หมุนตามที่แพทย์แนะนํานั่นเองส่วนสัญญาณไฟแจ้งเตือนนะคะจะประกอบไปด้วย3อย่างก็คืออันแรกนะคะเป็นรูปประแจรหรือว่ารูปไข่ควงเนี่ยถ้าเกิดไฟสีแดงขึ้นแสดงว่าเครื่องมีปัญหาให้ทําการติดต่อเซอร์วิสโดยทันทีค่ะอันที่2นะคะหรือว่าสารละลาชี้ลงแล้วก็มีเลข O2 นะคะแสดงถึงว่า ความเข้มข้นออกซิเจนเนี่ยมีค่าต่ำกว่ามาตรฐานหรือว่าต่ำกว่า83%นั่นเองอันสุดท้ายนะคะคือเลขติ๊กถูกแล้วก็มีสษณบ O2 แสดงถึงว่าค่าความเข้มข้อนออกซิเจนนั้นได้ค่ามาตรฐาน,นะคะ่ะอันสุดท้ายคือรูปนาฬิกาทรายนะคะที่อยู่ด้านล่างแสดงถึงจำนวนชั่วโมงการทำงานสะสมของตัวเครื่องไม่สามารถลบหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองค่ะสำหรับการบำร,รุงรักษาเครื่องนะคะด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยจะมีกล่องสำหรับใส่ฟิลเตอร์อยู่ให้ทำการเปิดกล่องออก จะพบว่ามีกล่องฟิลเตอร์นะคะเป็นตัวสีเทาตัวนี้ก็คือเป็นเฮปปฟิลเตอร์ไม่สามารถล้างหรือทำความสะอาดได้ให้เปลี่ยนทุกๆ6เดือนหรือว่า1ปีหรือพบว่าไส้กรองเสือ่อมคุณภาพโดยไส้กรองภายในอะค่ะเปลี่ยนเป็นสีเทานั่นเอง